นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งใจ วันนี้เป็นวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนอ้ายปีมะเสง วันนี้ทวงถามหนี้สินดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส เสียบโชคของวันนี้สีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบูรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักคังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้า เลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหกและเลขสี่ Mindset วันนี้ <coughs> มาร์คทเวนกล่าวไว้ว่า สองวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือ วันที่เราได้เกิดมา และวันที่เรารู้ว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ